สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ Ambetrich ครับผม มาเบิ่งกันครับผมเกม สมบัติของ ผู้จิ๋วติมาค่ายPG ไอ้ PG เฮาเนาะครับเนาะ โอ้ย เว้าหลายครับผม หนักเลยครับผมจังหวะนี้มา 2,255 บาทพอครับผม จัด bet เท่าใดดีจัด bet 10ไปก่อนครับผมวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องเนาะครับเนาะมา อุ่นเครื่องกันไปก่อน อุ่นเครื่องมันคือแตกดีคักแต่ว่า มา แตกดีอีหลีแต่แตกหน่อยเอ้าก็พอทนครับผม มันก็ยังดีกว่าบ่แตกเนาะ ได้ไป36 บาทก็ขยับ bet เลยครับผมตามสูตรตามสเต็ปกันไปเลยมา auto 30เทียครับผมไป เอ้าบังเรียกครับผม39 บาทไหลบ่เรียบร้อยครับผมไหวมาดอกนี้51 บาท เนาะ จีคือบ่แตกวะ บักหลายตัวเลยได้เมื่อกี้ โอ้ยพลาดแล้วเอ้าบัดเที่ยเนี่ยแตก งงครับผม งงกับชีวิต เนาะเอาบักขนมปังบักขนมปัง นี่บักเกี่ยวคือบ่แตกวะ โอ้ไป โอ้บักขนมปังบ่แตกอีกแล้ว เสียใจแฮงครับผมไป อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบักขนมปัง9 บาท มาไหลบ่บ่ไหลวะไป ขี่มาดอกนี้18 บาทจังหวะนี้วายมาคิวต่อเรียบร้อย จังไดต่อ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่น้องมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว มันบ่ธรรมดาอีหลีครับผมโอ้โห มา 69 บาท ไปต่อ จังหวะนี้ อย่าท้ออย่าถอยครับผม6 บาทดอกนี้ไหลบ่ไหลบ่ไหลบ่ละ คิวมาดอกนี้12 บาทไป อีกเทีย ไหวมาบ่แตกว่ะ ไปต่อครับ จังหวะนี้ กินเกลือไปก่อนเอ้า ขนมปังแก้มเกลือก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ว่าซานไปต่อครับผม เว้าอีกแล้วบักขนมปังอีกแล้ว จิ้มเกลือครับผมเมื่อกี้บ่อิ่ม54 บาท ไปต่อครับผมเอ้ยเว้า มาแล้ว18 บาทไหลบ่ โอ้โห กินเกลืออีกแล้วเอ้ย โอ้ยเนาะ ไปครับผมใจลุ่มลุ่มใจลุ่มลุ่มครับผม เอาเหลือ 1,600 เอาไปต่อครับผมศูนย์ครับผม สายศูนย์โมโหแล้วครับโมโหแล้ว สิมาบ่12 บาท มา อีกเทียอีกเทีย มันต้องเกิดแล้ว เนาะ24 บาทไป ต่อครับผมบ่ท้อบ่ท้อกดเองแล้วครับบ่ออโต้แล้วไป เคดอกนี้ เคบ่แตกวะไป อีกเทียอีกเทีย จีมาดอกนี้3 บาทเบาเกิน โอ้โห จบแล้วชีวิต ดอกนี้ปาด240จังไดจังไดต่อเรียบร้อยโอ้โห22 บาทไว้มาดอกนี้ต้องเกิดแล้วต้องเกิดแล้วจังหวะนี้6 บาท อีกที อีกทีบักละ42ไว้เกิดรัวๆมาเขาบ่ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยยังครับผมยังแตกอยู่ยังได้รุ่นอยู่มาตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น มาบ่เรียบร้อยครับผมโอ้โห แตกไปอีกหนึ่งที10ยังได้อยู่10 10เรียบร้อยอีครับบักเกี้ยวเรามา10จังหวะนี้10บ่แตก โอ้ได้ไป427 บาท มา หมุนฟรี15 รอบครับผม15 เทียมา พร้อมกันยังพี่น้อง พร้อมกันยังถ่ายยังไปทำเมียมา โอ้ยเว้าไปเว้าไป เว้าไป48 บาทดอกนี้ไหลบ่ไหลบ่ละไหลบ่ ไหลบ่บักหนวดโอ้ยบักหนวดบ่ไหลให้เลยวะ เว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้ว วายมาดอกนี้เรียบร้อย30 บาทก็เอา มา เงินคือกันเอาเบิด มาดอกนี้36ไว้เกิดดอกนี้10บักขนมปังเรียบร้อย1,152 บาทพี่น้องโอ้โหอีกที มาสิครับ442ไว้3 ตัว 6 ตัว ปาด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 3,960อีกที มีของแถมเรื่อยๆครับผม105 บาท เป็นจังไดโลบ่เสียแรงที่คอยครับผม48 บาทอีกทีดูดเข้าไป540รางวัลก้อนโตไปครับผมโอ้โห เหลืออีก11เทียโอ้โหแต่6,000ครับผม โอ้โหบ่ธรรมดาครับผม ปาด เรียบร้อยขนมปัง บ่จิ้มเกลือแล้วเว้ยมีทาเนยแล้วมีแยมมีแยม720รางวัลก้อนโตอีกหนึ่งเทียโอ้โห เป็นจังไดครับผม ขนมปังผมแซ่บอีหลีครับผมไป ต่อ โอ้ยเว้าไปครับผมเว้าไป โอ้เว้าไปเหลือ6เกียร์เว้าไปเว้าไป เออมาเร็วมาเร็วเออเรียบร้อย49 บาท มาอีกเนี่ย จีมา18 บาทบักขนมปัง บักขนมปังโอ้บักขนมปังบ่มาได้67 บาทครับผมไป ไปโตครับผม อย่าฟ้าวยอมอย่าฟ้าวยอมครับผมดันครับผมดันอย่างเดียวครับจังหวะนี้มาเหลือ2เทีย มา เทียสุดท้ายจังไดบักขนมปังเรียบร้อย351 บาท ไหลบ่ เรียบร้อยครับผม สำบายแฮไปเลยครับผมมือนี่โอ้โห 7,500ครับผม 7,927 บาทโอ้สำบายแฮเลยเฮาเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ครับผมก็อย่าลืมครับผม แอมเบดลิดครับผมบ่ธรรมดาอีหลีเด้นี่เอาก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของช่อง channel นำเด้อครับเด้อมือนี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับผมเจ็บคอหลายๆครับผมไปแล้วครับ